เอาเลยครับนาทีระทึกมาถึงแล้ว ใส่น้ำมานิดเดียวเต็มครับอย่างนี้นิดเดียวก็เต็มแล้ว พลังลอยก็มาเปล่าเดียวครับ ขึ้นกวนอ่าเคลื่อนเคลื่อนทางยิ้ว อ่านี่ครับตีนกวน แต่ใต้ใต้คลิปนี้เราไปจับกลางกวนไม่ได้ครับมันไม่ตันแต่เดียว เกียร์เกียร์นึ่งใต้กวนเลย เกียร์นึ่งใต้กวนเลยครับ อย่างนี้เดียวเต็มน้ำ ในในคลิปมันนะจะว่าไม่ไม่จันมากเลยนะแต่ว่าตัวจริงจันกันได้ครับ ซึ่งมันยาว กวนมันยาว เดี๋ยวผมปลอมปลอมปล่อยน้ำได้ปลอมปล่อยน้ำตลอดเลยของผมผมเปิดไอ้ก๊อกไว้แล้ว คือถ้าไม่นั่นบัดเบื่อก็ยิงเกียร์ไปครับปล่อยน้ำได้เลย ถ้าหัวไม่รอดบัดเบื่อก็ ปล่อยน้ำออกได้เลยครับ อีดูรูมันไม่ไก่อู้อู้อู้มันอีโน่ อ่าอีดูรูนี่บอกไม่ละไม่เลยครับ รอยเจ็ดหน้าเปล่าเดียวครับเออรอยเก้าห้าครับรอยเก้าห้าเปล่าเดียวอ่าจวงหลังเล็กนะครับจวงหลังเล็กเป็นไอ้ร็อกกี้เล็ก ไม่ใช่ร็อกใหญ่นะตัวนี้เป็นร็อกเล็กเพราะว่าจวงหลังมันตารอยเจ็ดหน้า เลวิวเลวิว อย่างขึ้นไปกันได้เลยครับ ขึ้นไปกันได้เลย แต่ว่ารอยเจ็ดหน้าอยากระกิดกับได้น้ำมาปะเนียน อันนี้ผมถือว่ามันรอยกะว่า กันแดงหยับร้อยเลยทับร้อยกับรูปเดียวเลยกันเอง เราเราเคยครับอยู่ดูดูหรอครับอยู่ประจำมัน ร้อยไม่ได้เลยกันแดงทับร้อยเลยครับรูปเดียวเลย มันไอ้นี่มันไม่มัน